ค่ะเมื่อก่อนมี่เป็นคนที่หน้าใสมาก คือเป็นคนที่ไม่มีสิวเลย รูขุมขนก็ไม่กว้างด้วย เพื่อนก็ทักว่าหน้าใสตลอดเลย หลังจากที่มี่ตั้งครรภ์มีน้อง ฮอร์โมนมี่ก็ผิดปกติไปเลยค่ะ แล้วก็คือจะมีสิวขึ้นที่หน้าเยอะมาก ข้างๆแก้มเยอะมาก แล้วก็ ที่หน้าอก แล้วก็ข้างหลังเยอะมากๆเลย ยิ่งตอนช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ทำให้แบบสิวอุดตันพวกนี้อักเสบปะทุทั่วหน้าเลยค่ะ ก็เป็นสิวจนไม่กล้าออกจากบ้านนะคะ เวลาไปไหนก็ต้อง ใช้เครื่องสำอางแต่งหน้าหนาๆเพื่อปกปิดริ้วรอย แล้วก็รอยสิวจุดด่างดำต่างๆค่ะ เริ่มต้นจากที่ Medileen เริ่มต้นขายเลยค่ะ ก็ใช้มาค่อนข้างนานหลักๆ ตัวสำคัญที่ใช้ก็คือจะเป็นตัว X Factor แล้วก็ Anti Acne ค่ะ พอใจมากค่ะ เวลาที่มี่ไปไหนก็คือไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าปกปิดเยอะ ก็สามารถเผยผิวได้อย่างมั่นใจค่ะ